สวัสดีครับ ก็พบกับผม Mozart-Audio อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องการไปงานเครื่องเสียงครับ หลายท่านก็ทักมาถามผมเรื่อยครับว่า ปีนี้จะไปงานเครื่องเสียงไหม จะไปคุยกันไปเจอกันที่นู่น แต่โดยส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ออกเดินทางไปไหนครับ ทั้งก่อนช่วงโควิดก็ดีหรือช่วงโควิดแล้วก็ดียิ่งโควิดนี่ยิ่งไม่ไปไหนเลย ครับ แต่ก่อนหน้าโควิดก็ไม่ค่อยชอบจะไปไหนด้วยนะครับ บางครั้งลูกค้าท่านก็นัดให้ไปช่วยติดตั้งเครื่องเสียงที่บ้าน โดยความที่ผมเป็นคนชอบสันโดษไม่ค่อยชอบไปไหนฮะชอบอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าจะเจอชัดเจนเนี่ยผมอยู่บ้านแน่นอน แต่ว่าถ้าจะไปที่อื่นเนี่ยน้อยครั้งมากครับผมแต่ว่าก็ยังแบบเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าจะมาดูมาเทสมาอยากจะฟังเครื่องเสียงตัวไหนที่ผมมีเนี่ยต้องนัดล่วงหน้า เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเรายกขึ้นมาตั้งแล้วก็เอามาเสียบเสียบเสียบแล้วก็ฟังได้ไม่ใช่ มันจะต้องมีการเซตมีการ tuning มีการตั้งให้มันได้เสียงตามที่ที่มันควรจะเป็นก่อน ให้ดีได้ดังใจผมก่อนนะครับ ผมถึงจะมั่นใจแล้วก็รับท่านมาฟังได้ ว่าเสียงเนี้ยเออมันเป็นเสียงที่มันทำงานสมบูรณ์แล้วครับผมบางท่านถ้าไม่ได้นัดก็จะได้โอกาสฟังในสิ่งที่ผมฟังประจำนะครับ ผมเสียบอะไรก็ฟังตามนั้นแหละ ผมไม่ได้นัดครับผมอ่ะโอเค วันนี้ก็มาเข้าเรื่องว่ามีเพื่อนสมาชิกถามว่า ถ้าเราจะไปงานเครื่องเสียงเนี่ย ควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เอาอะไรไปบ้าง ผมจำได้ว่าเคยพูดไปครั้งแล้วครับ แต่ว่าหาหัวข้อไม่เจอ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าวันนั้นที่พูดเนี่ยมันครบถ้วนบริบูรณ์หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสได้มาพูดกันอีกครั้งหนึ่งให้ให้ชัดเจนนะครับ การไปงานเครื่องเสียงเนี่ยมันเป็นการอัปเดต อัปเดตฝั่งหนึ่งก็อัปเดตผู้ขาย ว่าผู้ขายมีของอะไรมาในงานที่จะเอามานำเสนอ มีอะไรมาใหม่ๆ มีเทรนด์อะไรที่แบบน่าสนใจหรือมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าที่จะเอามาให้เราได้เลือกซื้อเลือกหาครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่ในฝั่งของผู้ขายที่จะต้องเตรียมตัวในการที่จะต้องนำเสนอสิ่งที่เขามั่นใจว่าเป็นสิ่งที่ดีเอามาในงานนะครับ อัปเดตอีกฝั่งหนึ่งก็คืออัปเดตของฝั่งผู้ฟัง ในฝั่งของผู้ฟังเนี่ยก็ต้องไปดูครับว่าเขามีอะไรที่เอามาแล้วนำเสนอตรงใจกับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นะครับ หรือไปฟังเครื่องเสียงแนวเสียงของตัวที่เราเฝ้าติดตามอยู่ลำโพงยี่ห้อนี้ที่เคยได้รางวัลตัวนี้จากเมื่อปีก่อน เอามาในงานแล้วเสียงเป็นยังไงเนี่ยก็จะได้โอกาสฟังนะครับ หรือไม่ก็เป็นโอกาสดีของทั้งสองฝั่ง ในการที่ผู้ขายก็เอาของที่ มีติดค้างสต็อกหรือเป็นของที่ต้องการจะระบายสต็อกเอามาขายในงานเราก็จะได้ของในราคาที่ ย่อมเยาลงไปครับ แล้วก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ
เปลี่ยนสีได้ด้วย
ดนตรีเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์เกี่ยวเรื่องของการอัปเดตวงการเครื่องเสียง เช่นค่ายนี้ออกแผ่นใหม่ค่ายนี้มีดนตรีใหม่ออกมามีแผ่นใหม่ออกมาหรือมีการเปิด สมาชิกรับ เป็น <coughs> เปิดสมาชิกในการที่จะให้เราได้เข้าเป็นสมาชิกเพื่อ สมัครเข้าไปในกลุ่ม หาข้อมูลหรือ รับฟังเพลงพวกเช่นพวก Tidal พวก Qobuz หรือ จะเป็นพวก การปล่อยไฟล์จากทางแหล่ง ผู้ผลิตหรือผู้ที่ทำการบันทึกตั้งแต่ต้นทาง เราก็จะได้ไปหาข้อมูลหรือ ได้ไปอัปเดตตรงส่วนนี้ครับ มันก็เป็นการ พบปะกันระหว่าง ผู้ ผู้ซื้อหรือนักฟังกับผู้ขาย นะครับก็ได้เจอกันในงาน ปีนี้รู้สึกว่าชัดเจนแล้วสองยังขาดอีกหนึ่งงานนะฮะยังไม่ได้ระบุวันชัดเจนครับว่าจะเป็นยังไง แล้วก็อาจจะมีงานอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมด้วยแต่ตอนนี้ที่ชัดเจนก็ในเดือนนี้ชัดๆแล้วอ่ะสองครับผม ก็ ที่พูดอยู่นี่ก็เปิดแล้วหนึ่งงานนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น เอ่อ บี เอ วี หรือเปล่า
น่าจะใช่
นะน่าจะเป็น บี เอ วี ครับ บี เอ วีบี
แต่เดี๋ยวเดือนหน้าอีกงาน
ไอ เอวี จัดที่ที่แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
ครับผมช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะครับ ก็
วันนี้แล้ว
วันนี้วันนี้ก็เปิดเปิดเป็นวันแรก เปิดเป็นวันแรกแบบ เขาเรียกว่าอะไรเปิดไปช่วงช่วงที่แบบให้ ให้ คนเจ้าของงานเขาได้ run test ก่อน ก่อนที่จะรับ รับผู้ฟังจริงๆตั้งแต่ วันพรุ่งนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ชัดๆเลยเยอะๆเลยแน่นอนนะฮะ โอเคเข้าเรื่องเลยดีกว่า เราไปงานเครื่องเสียงไปทำอะไรอย่างที่บอกบอกไปแล้วเมื่อเมื่อกี้นะฮะไปอัปเดตนะฮะ เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างหรืออะไรที่เราจะต้อง ทำการบ้านก่อนไปนะครับ มันเป็นเรื่องของนักฟังนะฮะว่า ว่าการที่เราจะไปเดินในงานเครื่องเสียงเราคาดหวังแล้วว่าเราจะต้องไปเจอลำโพงหรือไปเจอแอมยี่ห้อนี้ตามที่เราที่เราต้องการที่จะไปฟังหรือ อาจจะดูบน Facebook เห็นว่าเขามีเอาตัวนี้ตัวนั้นไปในงาน เราก็อยากจะต้องไปฟังดูว่าแนวนี้มันใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าเป็นสิ่งที่เรา ชอบหรือเปล่าก็ไปดูในงาน สิ่งที่จะต้องเตรียมไป สำคัญหลักๆหลักๆเลยนะสองสิ่งนะครับ สติกับสตังค์นะ เตรียมแน่ๆสติกับสตังค์นี้ท่านต้องออกไปแน่นอนนะครับ ไม่มีสตังค์ไปได้ไหมได้ไปดูไม่มีปัญหาเลยสบายมากครับมีสตังค์ไม่มีสติไปได้ไหมได้เหมือนกันแต่ก็อาจจะมีปัญหา ครับผมสำคัญก็คือสตินี้ต้องมาก่อนนะครับ มีสติคืออะไร เข้าไปดูในงานมันก็จะมีสินค้าหลากหลายนะฮะ มันจะมีสินค้าที่เป็นสิ่งที่เราต้องการมั่งไม่ต้องการมั่ง สินค้าบางประเภท เราซื้อเข้าไปแล้วอาจจะต้องระเบิดทั้งชุด ที่เรามีอยู่ที่ใช้อยู่ เป็นสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ เราต้องพิจารณาว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นเวที่เราจะโกไปหรือเปล่า นะครับไม่ใช่ว่า รับฟัง หรือได้ยินเสียงเชียร์มา แล้วก็บอกว่าเฮ้ย สะกดจิตตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องเปลี่ยน แล้วก็ไประเบิดชุดอย่างนี้ก็ไม่ได้ ถ้าให้ดีก็ซื้อไปเติมหรือเปลี่ยนบางส่วนใน system ให้มันแข็งแกร่งมากขึ้นซึ่งตรงนี้ต้องใช้สติ สติในการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับว่า <coughs> ของสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการแน่แท้แน่ เป็นสิ่งที่เราเอามาเสริมใน system เราแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เราทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นผ่านการ พินิจพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบโดยการฟัง การไปฟังในงานจะต้อง เตรียมตัวก็คือหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะพกซีดี แผ่นซีดีไป ไปในงานแผ่นที่ท่านฟังประจำเนี่ยเอาไปเปิดในงานซึ่งปัจจุบันนี้ง่ายมากแล้วมันสะดวกได้เลยท่านไม่จำเป็นต้องถือซีดีไม่ต้องถือแผ่นเสียงที่ท่านเตรียมแผ่นลักๆของท่านเอาไปฟังในงานไม่ต้อง เขามีสตรีมมิ่งกันเกือบทุกห้องแล้วล่ะครับท่านก็ไปแล้วก็ขอเขาฟัง อัลบั้มที่เราชอบนะครับหรือเขาเขาเปิดอยู่แล้วแล้วถ้ามี session แล้วมีคนมาฟังเยอะๆเราก็ฟังไปกับเขาด้วย ถ้าเกิดบังเอิญเจอเพลงที่เราฟังประจำเราจำได้ก็ถือว่าดี แต่ถ้าเกิดไม่มี แล้วไม่มีสมาชิกหรือไม่มีเพื่อนเข้าไปในห้องฟังเลยการที่เราจะไปขอฟัง แล้วได้ฟังเพลงที่เราฟังประจำจะเป็นตัวตัดสินได้ดีมากนะครับว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะซื้อเนี่ยมัน จะตอบโจทย์ท่านไหม อ่า อย่าใช้ตาในการ ฟังเครื่องเสียงนะครับ ไม่ใช่ไปถึงห้องนี้เขาแปะพระยี่ห้อไว้ว่าห้องนี้ห้าสิบล้าน เป็นแอมลำโพงคู่ยี่สิบล้านแอมตวงสิบล้าน แล้วก็ได้ดีปีดา เราก็ได้ดียินดีปีดาไปกับเขาด้วยด้วย ด้วยราคาค่างวดที่ตั้งขึ้นมาแต่เราตัดสินด้วยตา เราไม่ได้ตัดสินด้วยหูยังไม่ได้ฟัง ยังไม่ได้ฟังเลยว่าเสียงเป็นยังไง เราก็ยินดีแล้วว่าเฮ้ยห้องนี้ตั้งห้าสิบล้าน นะครับ แล้วก็คิดอาจจะปรุงแต่งไปเองด้วยว่าห้องละห้าสิบล้านนี่มันจะต้องดีเด่น ดีสุดยอด จริงๆไม่เกี่ยวเลยนะ ราคาเป็นเรื่องปลีกย่อยรองไปแบบเยอะมาก ห่างกันมากนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นตัวตัดสินแล้วว่า system นี้เป็น system ที่ดี เป็น system ที่เหมาะสม หรือเป็น system ที่น่าฟังด้วยราคา มันไม่ใช่เลย ราคาเป็นแค่บอกเฉยๆว่า ของที่เอามาเนี่ยเป็นของดี เป็นของที่น่าจะดี เป็นของที่ที่มีคุณภาพ มีเทคโนโลยีชั้นสูง อาจจะเอามาประกอบกันแล้วอาจจะไม่ดีก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องพิสูจน์มันโดยผ่านการฟัง ฟังในที่นี้ก็ทำใจให้เป็นกลางนะครับ หลับตาลงอย่าไปดูราคา ฟังจากเสียงที่มันออกมาจาก system นะครับ ฟังอย่าฟังแนวเดียว อย่าฟังเพลงที่มันเป็นเพลงที่เขาเปิดในงานโชว์เครื่องเสียงนะครับ พี่ที่มันมีกลอง มีแหลม มี timbre มี transient ที่แบบโอ้โหฉับพลันทันทีโป้งปั้งออกมา แล้วเราก็ได้ได้ดียินดีปรีดาไปเขาด้วย โอ้โห เสียงนี้มันเสียงสุดยอดเลย จริงๆมันสุดยอดใช่ แต่ท่านพิจารณาเนี่ยมันจะต้องพิจารณา สองสาม ด้าน ด้านหนึ่งก็คือ performance ที่สูงที่สุดของเขา ด้านหนึ่งก็คือต้องพิจารณาจาก performance ที่ต่ำที่สุดของเขาด้วย แล้วก็พิจารณาจาก performance ในการเล่นเพลงธรรมดาที่เราฟังประจำด้วย อย่างเพลงสไตล์ audiophile เนี่ยครับ ผมมั่นใจไม่มีใครสามารถฟังได้ทั้งวัน มันจะต้องมีเพลงสไตล์ที่เราฟังได้ได้ทั้งวัน เช่นแจ๊ส เช่นบอสซ่า ผมฟังประจำเลย เพลงที่ชุดที่ตอบสนอง audiophile ดีๆ อาจจะบางท่านมีความเข้าใจผิดนะว่าการชุดที่ตอบสนอง audiophile ดีๆ และจะต้องตอบสนองเพลงชั้นลองลองลงไปได้ดีด้วยเนี่ยมันไม่จริงเลยนะครับ มันไม่เกี่ยวเลย บางชุดที่ตอบสนอง audiophile ดีๆ ฟังเพลงธรรมดาอาจจะแหบแห้งก็ได้นะครับ บางชุดที่ฟังเพลงธรรมดาที่เราฟังประจำได้ดีมากๆ พอเวลาฟัง audiophile มันอาจจะขาด transient ก็ได้ การทดสอบแบบ audiophile ฟังเพลงแบบ audiophile มันเป็นการบ่งบอกอย่างเดียวว่า performance ของลำโพงกับ system มันสุดลูกหูลูกตาได้ขนาดไหน อย่างถ้าเกิดท่านฟังเอ่อ percussion เช่นทีใบไม้มันก็ฟังได้แค่บางอารมณ์ หรือเหมือนกับที่วันก่อนที่ผมยกตัวอย่างแผ่นฮิวมาเซเกล่าอย่างเงี้ยครับ มันก็ฟังได้แค่บางอารมณ์ มันไม่สามารถที่จะฟังได้ทั้งวัน มันฟังไม่ได้ เพราะว่าโดย transient ของมันเนี่ย หูเราไม่สามารถรับได้แบบ ในระยะเวลาแบบมาราธอน long long time เงี้ย รับไม่ได้หรอกครับ มันได้แค่ชั่วประเดี๋ยวประดาว ฟังได้แค่เพลงสองเพลงมันก็อิ่มเอมแล้วแต่จริงๆที่เราฟังกันประจำมันจะเป็นเพลงอีกแนวหนึ่งเป็นเพลงแนวอื่นๆ ที่เป็นเพลงที่เรา สามารถทอดอารมณ์ผ่อนคลายกับเขาได้ครับ มันจะเป็นเพลงแนวนี้มากกว่า มากกว่าที่จะมาฟัง audiophile จ๋าๆตลอดมันฟัง ไม่ได้หรอกครับผม แล้วก็มันก็ มันก็บอกได้แค่อย่างที่ผมบอกก็คือแค่ performance สูงสุดของมัน มันไม่ได้บอกเลยว่าเวลาฟังธรรมดาแล้วมันจะละมุนละไมไพเราะขนาดไหน มันแค่บอกได้ว่ามีแนวโน้มมันน่าจะดี แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นท่านต้องลองฟังหลากหลายแนว การไปงานเครื่องเสียงไปเช้าหน่อยก็ดีครับ ไปเช้าหน่อยท่านก็จะได้ฟังแบบเดี่ยวๆ แต่ละห้องที่เปิดมาก็พร้อมจะยินดีต้อนรับท่าน แล้วก็ ให้ท่านสามารถมี เวลาส่วนตัวกับมันได้มากขึ้น มากกว่าฟังกับหลายๆคนในห้อง พอฟังหลายๆคนในห้องแล้วมันก็ ทั้งเสียงคนด้วย แล้วก็ ทั้ง system หรือในห้องที่มันเต็มไปด้วยคนด้วย เสียงก็อาจจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการที่เราได้ไปฟังแบบ เดี่ยวๆกับชุด โดยอยู่ในห้องแบบ เหมือน private หน่อยเนี่ย ผมว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะ โดยส่วนใหญ่ผมจะไปงานวันแรกๆ ยกเว้นงานวันสุดท้ายจะไปดูของเซลล์นะฮะ ถ้าวันแรกๆนี่จะไปดูไปฟังไปฟังแต่ละห้องว่าเขามี มีทฤษฎีในการ set up ในการที่จะตั้งเครื่องเสียงยังไง ไปดูว่าแต่ละคนมี แต่ละคนเขาก็จะมีโทนเสียงที่เขาฟังประจำในการเซตเขาก็จะเอาโทนนั้นแหละมาตั้งครับ ผมก็จะฟังผมจะรู้แหละว่า มันก็เหมือนเป็น อี คิว ของแต่ละคน หมายถึงว่า Equalizer นะฮะ Equalizer ของแต่ละคนที่เขามองชุดเครื่องเสียงว่าแนวนี้เป็นแนวของเขา บางแนวก็จัดจ้านเกินไปผมรับไม่ได้ บางแนวก็เออตรงจริต บางแนวก็เออดี พวกนี้มันจะต้องลองผ่านการฟังหลากหลายครับ ไปฟังโดยที่ สัมผัสมัน แล้วก็ คุยกับเจ้าของ หรือคุยกับผู้ set up ทฤษฎีในการจัดตั้งว่าเขามีความคิดยังไงถึงเซตเสียงแบบนี้ โจทย์การบ้านเขาเป็นยังไง ลำโพงตัวนี้มี character แบบไหนเขาถึงต้องดุลจับกับ amp ตัวนี้ การจูนเสียงของเขาออกมาแบบนี้เป็นยังไง นะครับ ความสวยงามของ system เป็นเรื่องรอง ถามว่าสำคัญไหมสำคัญ แต่มันเป็นเรื่องรอง step หนึ่ง ไม่ได้เป็นรอง step หลาย step นะ เป็นรอง step หนึ่ง คือเสียงต้องมาก่อน สวยมาที่หลัง แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็น high-end มันต้องประกอบกันด้วยสองส่วน ทั้งสวยทั้งดี ทั้งสวยทั้งเสียงดีอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ไม่ใช่เอาสวยมาก่อน แล้วเสียงดีเป็นตัวหลังไม่ใช่นะ ต้องตรงประเด็นก่อนว่าเสียงต้องดีก่อน แล้วความสวยรองลงมานะครับ องค์ประกอบอื่นเนี่ยเป็นรองลงไปอีก นะครับ เช่น ผมจะเจอบ่อยๆ ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ไปงานเครื่องเสียงเลย คือ เอาพริตตี้มาในงานไม่เกี่ยวอะไรเลยด้วยเลย คือพริตตี้ก็ชอบนะฮะ ผมเป็นผู้ชายผมก็ชอบนะฮะ แต่มันไม่เกี่ยวเลย ยิ่งถ้าเกิดท่านไปเจอพริตตี้อยู่ในห้องนะครับ หรือคนสวยๆมาพูด อาจจะไม่รู้ทฤษฎีอะไรเลย ไม่รู้ concept อะไรของ system เลย อธิบายอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ แต่ท่านน่ะตาก็ต้องมองเขา เพราะเขาแต่งตัวอาจจะน้อยชิ้นหน่อยใช่ไหมสมาธิอะไรมันก็พุ่งไปตรงนั้นหมดแล้ว หูเหออะไรก็อื้อไปหมดแล้วไม่ได้ยินอะไรหรอกครับ ฟังแล้วก็ตัดสินอะไรไม่ได้ด้วย ผมไม่ชอบเลย ผมชอบเนี่ย คนจัดหรือเจ้าของ หรือเจ้าของ concept มาเอง แล้วมาพูดอธิบายว่าทำไมเขาถึงตั้งแบบนี้ ห้องนี้เป็นยังไง โจทย์เป็นยังไง มีการอธิบายว่าทฤษฎีที่เขาวางเครื่องเสียงแบบนี้มันเพราะอะไร เส้นสายเส้นนี้ผลิตจากอะไร มีทฤษฎีแบบไหน การ set up วางลำโพงซ้ายขวาเนี่ยใช้จุดมุ่งหมายต้องการอะไร เวลาท่านฟังท่านจะได้ยินเสียงอะไรจากห้องนี้ นี่ครับ หัวใจเลย สิ่งที่ผมต้องการเลย ผมไม่ได้ต้องการความรู้อะไรจากเขานะ ผมต้องการความเข้าใจ ว่าเขาเซตยังไง มันเหมือนภาพวาดครับ เขาวาดเสร็จแล้วเราเห็นนะ เออ ภาพมันสวยเนาะ ทำไมเขาถึงสื่อแบบนี้ ถ้ามีคนที่วาดอยู่แล้วเขาอธิบายได้ว่าที่เขาสื่อเขาต้องการสื่อแบบไหน มันเป็นยังไง เหมือนเราไปกินอาหารนะครับ ร้านอาหารห้าดาว เวลาเขาทำเสร็จแล้วก็เชฟก็จะออกมาอธิบายว่าเขาเห็นภาพของของเอ่ออาหารเนี่ยรสชาติเนี้ยเขาต้องการปรุงแต่งเป็นยังไง เขาจะอธิบายให้เราฟัง แล้วเรากินปั๊บเราก็จะรู้ว่า เออ สิ่งที่เขาที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำออกมามันตรงกันนะ ผมจะไม่ชอบเลย หนึ่ง ไม่ชอบที่สุดเหมือนที่บอกไปแล้ว คือมีพริตตี้ ไม่ชอบที่สองคือเข้าไปแล้ว มีคนอยู่แต่อธิบายอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้อะไรเลย ไม่ชอบมากเลย คือตั้งเสียงอย่างนี้ตั้งทำไม ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องรอหัวหน้ามา ตั้งแบบนี้เซตอย่างนี้ดุลโจทย์เนี้ยของห้องเนี้ยคืออะไร ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องรอหัวหน้ามา สายเส้นเนี้ยใช้สเปคเป็นยังไง แล้วก็มีแนวเสียงเป็นยังไง ไม่รู้ครับ ต้องรอผู้จัดการมา โอ้โห ไม่ได้ตังค์ผมแน่นอนครับ แบบนี้คือไม่โอเค คุณจะขายของเนี่ย มันจะต้องรู้ มันจะต้องเข้าใจ ผมทำงานด้าน marketing มาเกือบ ยี่สิบ ปี Product Manager สิบ กว่าปี ขอโทษนะครับ ถ้าเจอผมในงานเนี่ย ถามอะไรสิ่งที่ผมขาย หรือสิ่งที่ผมเป็น Product Manager ดูแลเนี่ย ไม่มีอะไรที่ผมตอบไม่ได้นะ ผมรู้ทุกอย่างของมันนะครับ รู้ตั้งแต่ Origin การใช้วิธีการใช้ การประกอบประกอบยังไงให้มันดุลได้ดีที่สุด ผมรู้หมดเลย ถ้าไม่รู้เนี่ยผมไม่กล้าหรอกครับ ผมผ่านงาน ผมทำด้านคอมพิวเตอร์ ผมไปงาน Commart เมาส์ที่ผมดูแลสมัยก่อน Logitech เนี่ย เป็นร้อยร้อยตัวร้อยร้อยรุ่นนะ ผมรู้ทุกตัวนะครับ อาจจะ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัว แต่สามารถที่จะบอกท่านได้ทุกตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีความรู้ความเข้าใจกับมันเนี่ย ร้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสบายๆนะฮะ แต่ลูกน้องผมโอเค มันก็ต้อง train ใช่ไหมมันก็ต้องฝึก ให้คนที่ไปยืนในงาน มีความรู้ใกล้เคียงกับผม มันต้องใกล้เคียงกัน สามารถที่จะตอบลูกค้าได้ มันถึงจะผ่าน ไม่ผ่านไม่ได้ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับที่ในงานนะครับ ไม่เกี่ยวกัน เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองว่า ถ้าผมเข้าไปในห้องไหน แล้วถ้าเกิดเจอว่า ห้องนี้ผมสนใจ แต่ถ้าเกิดถามทฤษฎีหรือ concept หรืออะไรของเขาเนี่ย แล้วเขาตอบอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ผมไม่ซื้อ สำหรับส่วนตัวผมนะ ผมว่า ไม่ผ่าน เพราะผมไม่เข้าใจมันผมก็ซื้อไม่ได้ ครับ โอเค การไปในงาน ไปอัปเดต ไปดูไปฟัง สมมุติเจอห้องที่เสียงไม่ดี เสียงไม่ดีไม่ใช่เดินออกนะฮะ ฟังก่อน จนรู้ว่ามันไม่ดีเพราะอะไร ทำไมเสียงไม่ดี ไม่ใช่ไปถามเจ้าของห้องนะ อันนี้ขออนุญาต ไม่พอใจก็จริง แต่ว่าสมมติถ้าเราไปฟังแล้วเราไม่ชอบ เราก็เก็บความไม่พอใจนั้นไว้ในใจ เราก็ ลองไปเดินไปดูก่อนนะฮะ ว่าเขาประกอบด้วยอะไร ทำไมเสียงมันแห้งจังวะ ทำไมเบสแม่งบวมอย่างนี้ เฮ้ย ทำไมห้องนี้แม่ง ไม่มีซับเลย หรือห้องนี้ทำไมซับมันเยอะจัง อย่างเงี้ยครับ หรือห้องนี้ทำไม เอ่อ ใช้ของแบบดีมาก แต่ทำไมเสียงออกมาแล้วมันไม่สมดุล ไปพิจารณา ไปดูก่อน องค์ประกอบเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ อ๋อ เขาใช้กองไฟนะ เขาเดินสายไฟมาเป็นแบบนี้นะ เขาใช้แอมหลอดนะ มาจับกับลำโพงแบบนี้นะ หรือไอ้ลำโพงนี้มันสเปคเนี้ย มันควรจะจับคู่กับ Solid State หรือเปล่า ตั้งทฤษฎี พิจารณาจากในใจ นะครับ ถามเจ้าของห้องได้บ้างนะครับว่า เอ๊ะ ทำไม คุณจับกับตัวนี้ตัวนี้แล้วเป็นยังไง โจทย์ที่คุณต้องการมัน เป็นแบบไหน บางทีเขาอาจจะไม่รู้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องชี้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของประสบการณ์ของแต่ละคน แต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนที่เป็นในงานเนี่ย มีความเชี่ยวชาญแน่นอนนะครับ แต่บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เขา อ่าเซต หรือเขาอาจจะเซตออกมาต้องการอีกแนวหนึ่งที่ไม่ใช่แนวที่เราชอบ ไปทำการบ้าน ไปดูว่าแนวนั้นไปมันเซตยังไง ถ้าท่านไม่ชอบ สมมุตินะฮะ ถ้าท่านไม่ชอบ จำแนวนั้นไว้ก็อย่าทำ มันก็แค่นั้นเอง ถ้าแนวนี้เซตมาแบบนี้เสียงไม่ดี ไม่โดนใจท่าน อย่าไปทำตาม นะครับ แต่ถ้าเกิดไปในงาน เฮ้ย เสียงนี้มันใช่เลยว่ะ โอ้โห เสียงนี้คือตามหามานานเลย ถามเยอะๆ ไปถามเลยครับ ว่าตัวเสียงเนี้ย ที่เราชอบเนี่ยมันเกิดจากตัวลำโพงตัวแอมหรือสายหรือองค์ประกอบทั้งหมด ถามรายละเอียดเขาเลย ลำโพงตัวนี้แนวเป็นไงครับ เฮ้ยทำไมคุณมาจับกับแอมตัวนี้ล่ะ เฮ้ยทำไมคุณใช้สายแบบนี้คุณจูนเสียงแบบไหน คุณใช้ ระบบไฟแบบไหนนะครับถามได้เลย ถามเยอะๆเลยครับ ถามแล้วเป็นยังไง เอามาประยุกต์ใช้กับห้องเรา สมมุติถ้าห้องเราเนี่ยตัวไหนที่มันเป็นจุดอ่อนและไม่ตรงกับ system นั้นที่เสียงดีมากๆเปลี่ยน เปลี่ยนยังไง ฟังแล้วชอบจากห้องนั้นซื้อเลยครับ ซื้อจากห้องนั้นแล้วเอาไปใส่ และลองดูว่ามันได้อันเดียวกันหรือเปล่า ถ้าเอา make sure จริงๆ ถ้าเอาแบบไม่ให้พลาด สามารถวางเงินยืมไป demo เอาไปเสียบได้ไหม ถ้าเกิดวางเงินยืม demo ไปเสียบได้แล้วดุลเสียงได้ตามนั้นซื้อ ซื้อเลยครับอย่ารอช้า ถ้าเกิดเป็นแนวที่ท่านชอบ go on มันไม่พลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่เราเจอห้องที่เราชอบ แล้วก็ไม่ชอบแล้วนะครับ เทรนด์ของแนวการเล่นเนี่ยมันไปทางไหน ตอนนี้มันก็แตกออกมาเป็นสองส่วนแบบใหญ่ๆแผ่นเสียง สตรีมมิ่ง ก็ไปดูฝั่งแผ่นเสียงคนเล่นสตรีมมิ่งไปดูว่าแผ่นเสียงเขาเล่นยังไง แนวเสียงแผ่นเสียงเป็นยังไง ในห้องที่เซตแผ่นเสียงดีๆแล้วเสียงเป็นยังไง มันเทียบกับสตรีมมิ่งได้ไหมในเพลงเดียวกันคนละ system นะครับในเพลงเดียวกันนะผมย้ำ แต่คนละ system ไปศึกษาว่าเขาวางดุลยังไงนะครับ แล้วเสียงเป็นยังไง มันเหนือหรือมันด้อยกว่า สิ่งที่เรา ชอบหรือสิ่งที่เราฟังประจำเป็นยังไง กลับกัน คนฟังแผ่นเสียง ไปดูเรื่องสตรีมมิ่ง ไปดูว่าสตรีมมิ่งตอนนี้เขาไปถึงไหนนะฮะดุลเสียงเป็นยังไงไม่ใช่ตั้งโจทย์โอ้ สตรีมมิ่งยังไงเสียงสู้แผ่นเสียงไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นอย่าไปต้องศึกษาหรอก ยังไงก็สู้ไม่ได้ไม่จริงนะครับ ไปหาไปหาข้อมูลไว้ก่อนนะโทษที ไปหาข้อมูลไว้ก่อนนะครับไปศึกษาเยอะๆว่าตอนนี้มัน เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับจะได้อัปเดต อัปเดตทั้งสองฝั่งเลย ว่าแผ่นเสียง ก็ดี เสียงปัจจุบันไปยังไง สตรีมมิ่งก็ดีเสียงปัจจุบันไปยังไงถึงไหนนะครับเราจะได้เห็นโลกสองใบ จะได้ไม่ล้าสมัยไป แล้วก็จะได้ไม่เกินปัจจุบันไป จะได้อยู่กับปัจจุบัน ได้อยู่กับสิ่งที่มัน มันเป็น เป็นสิ่งที่ เราจะได้เข้าใจโลกมากขึ้นนะครับ สุดท้าย accessory ทั้งหลาย เราไปดูว่า ตอนนี้ มันไปถึงไหนแล้ว ทั้งชั้นวาง ตัวรอง การจัดการเรื่องแรงสั่นสะเทือนของ ห้อง การจัดการเรื่องแรงสั่นสะเทือนของ system เพราะโดยส่วนใหญ่มันก็จะวนกันอยู่แค่แถวนี้แหละครับ มันไม่ได้ไปไหน เราก็ไปดูว่าอะไร ไปดูว่า เทคโนโลยีตอนนี้มันไปถึงไหนนะฮะ แล้วก็มันใช้ได้จริงไหม ลองให้เขาดู ผมไม่แน่ใจว่าในห้องที่เขาใช้พวกนี้เขามีการ demo หรือเปล่าว่า เฮ้ยคุณมาฟังนะ ตอนนี้เอาออกแล้วก็ตอนนี้ใส่อยู่นะว่าเป็นยังไง แต่ถ้ามีเนี่ยมันจะเป็นการดีในการทำให้เราเปิด ประสบการณ์ ทำให้เรารู้ว่าเรา ไอ้พวกนี้เราใส่แล้วมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน แล้วมันจำเป็นหรือเปล่า นะครับ อืม อื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ รักษาสุขภาพให้ดีนะฮะ หน้ากากใส่ให้ดีนะครับ อยู่ห่างจากคนถึงแม้ว่าตอนนี้ เราจะอยู่ในช่วงโควิด ขาที่แบบ กำลังจะหมดแล้วนะกำลังจะจบแล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่ามีผู้ป่วย มันก็ยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้น ไปในงานที่มีคนเยอะๆ รักษาสุขภาพให้ดีแน่นๆนะครับ ดูเครื่องเสียงที่ชอบ ฟังแนวเครื่องเสียงที่เรา ชอบและไม่ชอบแล้ว พิจารณาด้วยสติแล้ว ถึงที่สุดแล้วจ่ายเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นเวที่ถูกต้อง นะครับ แนะนำว่าไปกันเถอะครับ ท่านจะได้เห็นอะไรที่ ที่เป็นการที่ทำให้ท่านเข้าใจ ในสิ่งที่ท่านตามหา หรือ หาแนวในการฟังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไปดูด้วยว่าโลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปถึงไหนแล้ว นะครับ เราก็จะได้เข้าใจ เทคโนโลยีที่กำลัง มาถึงกำลังจะหมดไปและกำลังจะไปต่อเป็นยังไง นะครับ แล้วก็บางทีก็ได้พบปะเพื่อนฝูง ที่โควิดทำให้เราไม่ได้เจอกันมานานเลย นะครับ ก็จะได้ไปเจอกันในงาน นะครับ ก็แนะนำ นะครับ ท่านที่เตรียมตัวแล้วก็ขอให้ไป ท่านที่ยังไม่ได้เตรียมตัวก็ลองพิจารณาดูเผื่อจะได้โอกาสไป นะครับ วันนี้ก็ เอา หอมปากหอมคอเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ